สวัสดีฮะพบกับยาสกาเล็ตวายอีกครั้งนะคุณผู้ชมเอ๋ยอะอยู่ใน Competitive Play เนาะมาเล่นก่อนหมดซีซั่นเลยเนาะเดี๋ยวมันจะหมดซีซั่นที่สามแล้ว เอาเล่นตัวอะไรดีกันล่ะ เหมยไหมเออเหมยไหมเออนี่ยังไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่ได้ชุดนี้มาเขาเรียกว่าชุดอะไรนะ พระแม่กวนอิมไหมไม่แน่ใจเนาะเป็นชุดตรุษจีนนั่นแหละแต่สวยมากชอบเอามาใส่หน่อยน่ารักดี สวยงามอ่ะเออมีความเป็นเพลิงพระนางอยู่นะคุณผู้ชม ได้อยู่แหละมีความต่างๆเอออะไปเล่นกันเลยคิดถึงตัวเหมยไหมคุณคุณเพื่อนๆ คุณเพื่อนๆอะไรอ่ะจะเพื่อนๆก็ไม่เพื่อนๆจะจะคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมคุณผู้ชม เลือกแบบสองอย่าง <laughs> คุณเพื่อนๆเออเฮ้ยเก๋นะคุณเพื่อนๆ ตกใจหมด โอเคมา ต้องการฮิวอีกหนึ่งตัวเหรอ ให้เอ่อนั้นเปลี่ยนไปละกันเนาะ ชื่ออะไรนะ ซิมิตรา <laughs> เออเหมยหรือซิมิต้า เฮ้ยเหมยอะเหมยอะเป็นเป็นตัวตัวนึงที่เล่นแบบด่านได้อยู่แล้วไงไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ซิมอะควรเปลี่ยนเนาะ เพราะว่ามันเป็นยึด objective ไงซิมคงเหมาะยากอะ นี่ บังไว้ ออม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  ใครมาแล้วก็แบบยิงยิงไปเลยคุณผู้ชม นี่แช่แข็งแช่แข็ง มา ยิงไป เมาส์แบบเร็วมากเลยอะ เมาส์เร็วมากคุณผู้ชมยาต้องปรับเมาส์แล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตายก่อน ขอตายก่อนแล้วจะไปปรับเมาส์เนาะ เมาส์เร็วมาก ดูสิคือหันแป๊บแป๊บมันแบบไปไกลเลยอะ โอเค หลบ โอเคมา หิวก่อนหิวก่อน ยิงไป สุ่มๆไปก่อนคุณผู้ชม อยู่กันเยอะเชียร์ น่าตีมากเลยตรงนู้น ยิงไปยิงไป เป็นไงบ้างชีวิตอุ้ยปลาเข้ามาถึงข้างในเลยอีหนู ไป อันตรายอ่ะ เราบุกไหม จริงแล้วก็บุกได้นะ หลบก่อนหลบก่อนมันมีเอ่อเมอร์ซี่ฮิลอยู่ โอเค ไงมั่ง โอ้ยังยังอยู่ดีกันอยู่คุณผู้ชมยังครบสามสิบสองประการอยู่ทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้คิดว่าจะแบบแป๊กนะคิดว่าจะทุกคนจะแบบอาจจะตายอ่ะเออเออแต่ทุกคนแบบสามัคคีกันมากสามัคคีคือพลังสุดๆ นี่เอาเลยลุมมัน ปาเข้าไปเลย โดนใครไหมอ่ะ ไม่โดนใครเลยคุณผู้ชมอุ้ยมันยึดแล้วมันมายึดแล้วมายึดแล้ว มันหนีออกมาก่อนคุณผู้ชม โอเค โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนเราตายกันหมด เคลียร์ใหม่ เมื่อกี้อันติไปแป๊กมากเลยอ่ะ มีความน่าสั่นอยู่ เออคิดว่ามันจะอยู่กันมันมันวิ่งอ้อมไปทางขวากันหมดเลย อืมไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนเรายึดใหม่เพื่อนเราเข้าไปยึดเร็วมากเลยนะเนี่ยเอาตรงๆซิมิต้ากับรถฮอกหรอไฟลุกมาก โอเค overtime ละทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากคุณผู้ชมชีวิตนี้ โอ้ยโดนโดนโอ้ยหืม โดนรถฮอกดึง แต่ยังดีนะแบบ นั้นได้อยู่อ่ะ อู้ดิมันอ้อมมามันฉลาดน่ะ อุตส่าห์กั้นไว้แล้ว โอเคได้ยึดไปจุดแรกรอบแรกเราแค่ได้เจ็ดตัวเอง ถือว่ายังไม่ตอบโจทย์เพราะว่าเราเหมือนช่วยเพื่อนยิงเฉยๆอ่ะ เออได้อยู่เออคุณผู้ชมอย่าลืมนะไปโหวตให้อ่อตัวละครในรายการ The Dead ด้วยนะชอบตัวไหนก็โหวตให้ตัวนั้นด้วยเนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปเลยคืออยากให้อ่อคุณผู้ชมมีส่วนร่วมเนาะ อืมโหวตได้ในคลิป ในคลิปนั้นเลยอ่ะในคลิป The Dead เลยเนาะอยากจะโพสต์ว่าเออให้โหวตในที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ไปโหวตในนั้นแหละอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ลกไง แล้วยาก็จะได้นับคะแนนง่ายได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะเออตอนนี้หูชาแล้วคุณผู้ชมเสียงแบบดังมากเลยอะเปลี่ยนหูฟังใหม่ อืม ไม่รู้จะปรับยังไงอะถ้าปรับปรับให้เบาลงก็กลัวแบบ เสียงในเกมจะเบาแล้วคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินแบบเสียงเอฟเฟกต์ไง เนาะก็ทนเพื่อคุณผู้ชมเลยนะ เอออาจจะไม่ได้ยินเสียงตัวยะเองเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคปะ สวยๆ เดินมาเดินมา แทงเนี่ย เออ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ยแทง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  ฆ่าแทงก่อนฆ่าแทงก่อน เออลุมลุมลุม ลุมมันคุณผู้ชม นั่นแหละ สวยงาม โอ้ยเมื่อกี้หูอื้อมากเลยตอนลุมกับเสียงแบบเอฟเฟกต์ต่างๆนี่แบบ มาเต็มอ่ะ เนาะ นี่ก็โผล่ไปให้เขายิงอีก เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวแถวนี้ไหม ไปหล่อยไหมไปหล่อยไหม ได้อยู่นะ เรานี่แบบฆ่าพวกตัวเกนจิพวกเมอร์ซี่อะไรอย่างเงี้ยง่ายมากเลย ปึ้ง โอเค มีตัวเข้ามาเหรอได้จัดให้ โอเค ใครทักไม่รู้คุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบเขาเนาะ เราเล่นอยู่อะขออภัยด้วยนะอาจจะเป็นแบบน้องๆที่ติดตามใน channel นี่แหละยาว่า แต่ว่ายะ ขออภัยไว้ด้วยเพราะว่ายะเล่นอยู่ไงยะตอบไม่ได้อะ เดี๋ยวยะออกจากเกมไปเดี๋ยวตอบให้เนาะมา โอเค ได้อยู่แหละ แช่แข็งไป เฮ้ยมันไม่มันไม่ตายสักที เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฟาร่ามันยังไม่ตายเลยคุณผู้ชมโอเคตายละ โอเคได้อยู่ละ เรื่อยๆเรื่อยๆ ยิงไป คิดจะเข้ามาเหรอฮะ คิดจะเข้ามาเหรอ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน อุ้ย โดนไหม มันกำลังจะมากันแล้วคุณผู้ชม โอ้ย มา ยิงไป นั่นแหละ โอ้ยเมื่อกี้คิดว่าจะพังแล้วนะแต่ได้อยู่เพื่อนเราแข็งแกร่งกันมาก ยักษ์ก็เลยกั้นน้ำแข็งเอาไว้ไงคุณผู้ชมมาให้มันเข้ามาได้เนาะแต่เพื่อนมาเติมทัน เออตอนนั้นเป็นช่วงที่ อานาบูทให้ไลฮาร์ดไงไลฮาร์ดก็แข็งแกร่งกว่าปกติก็เลยแบบฆ่ายากนิดนึงยักษ์ก็เลยกั้นเอาไว้เลยเพื่อจะได้แบบมาช่วยเสริมไม่ได้ไงเนาะเป็นเอ่อเหมยนี่เป็นมันเล่นได้หลายอย่างนะเหมยจริงๆเป็นตัวแบบสายฆ่าก็ได้แล้วก็ปกป้องเพื่อนได้เหมือนกันเนาะที่จริงอ่ะเหมยอ่ะเป็นตัวที่แบบว่าสามารถเป็นแทงค์ได้เลยอ่ะ <laughs> เอาตรงๆนะแต่ แต่นางแบบยิงไม่ถี่ๆไงเน้นแช่แข็งแล้วก็ยิงเอา ฆ่าได้สิบหกตัวเนาะ โอเค นี่น่ารักมาก ชุดสวยมากยาชอบชุดนี้มากเลย มีโบด้านหลังใหญ่ๆด้วยนะ อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกดให้ดูปะปะ รอบนี้ชนะก็ชนะไปเลยนะเนี่ย ได้อยู่ โอเค วิยาเล่นเหมยยาวๆเลยเนี่ย ปกติต้องเปลี่ยนตัวตลอดเนาะ เออแต่แบบอยากเล่นเหมยไง มีอารมณ์แบบอยากมีความแบบ let it go อยู่ มา บุกหลังบุกหลัง โซเยอร์โซเยอร์น่ากลัวโซเยอร์น่ากลัว อยู่กันเยอะอะข้างในอะ ทำไงดีทำไงดี ต้องคิดต้องคิด อ้อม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  มันยึดได้เหรอคุณผู้ชม ฆ่าเมอร์ซี่ก่อนไหม มามา โอ้แช่แข็งใครไม่ได้เลยอะ มามามาแต่ฮะมันปกป้องอะ
I'm on the objective.
โอเค
Come join me.
ใสๆอยู่ นะอยู่แหละทีมเราแข็งแกร่งกันมากยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอะ อืมค่าได้ยี่สิบเอ็ดตัวอยู่เลยเดี๋ยวดูสิ แต่ทีมเราแข็งแกร่งกันไง
起来吧。
บังไว้ก่อนเพื่อเราตาย มา ทีมเมต้าวางชิลแล้ว แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมากแล้วคุณผู้ชม
Serves you right.
โอเค เรารออยู่ฐานนี่แหละ จะมีใครเข้ามาไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละแป๊บเดียวเราก็จะจบแล้วคุณผู้ชมเกมนี้เร็วมาก ไม่เหมือนเกมที่แล้วเลยอะที่ย้ายเล่น Competitive Play ไปใช่ไหมโอ้โหแบบจะชนะก็ไม่ชนะคุณผู้ชมแบบนานมากอะเกือบยี่สิบนาทีอะในเกมนึงเนาะ เออ เอออุ้ย กับตาย ฟาร่ามาฟาร่ามา ปาไปเลยไหมเออ อุ้ยอะไรไม่รู้น่ะ ยาแป๊กสองรอบไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> สำหรับแบบอันตีอ่ะ เฮ้ยตายยาตายแน่นอน โอเค โอ้ยแป๊กมากอันติยะ อืม มันยึดได้ละ
To get back in the fight.
โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ อันติแป๊กมากหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานคุณผู้ชม จังหวะไม่ได้เลย โอเค สมาธิยะสมาธิ มีสมาธินิดนึงเนาะ
Healed up.
ลงไปก่อน มันสู้อ่ะ มันแข่งกันอยู่คุณผู้ชมอ้อมอ้อมอ้อม สู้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  เมอร์ซี่เมอร์ซี่อยู่ไหน เมอร์ซี่อยู่ไหนเมอร์ซี่มันจะซุปมาก ว่าละ ถ้าเมอร์ซี่ยัง ใครนี่ก่อนใครนี่ใครนี่ โอเค เมื่อกี้ยับทำแบบสุดความสามารถแล้วคุณผู้ชมวิ่งไล่ตามเมอร์ซี่แต่ไม่ทันไง โอเค แช่แข็งไหม มันโดนไหมเนี่ย โอเค ดีมันไม่ฆ่าเราก่อน อุ้ย มันมากันเต็มแล้วเนี่ย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน อันติเลย อันติโดนใครบ้าง อุ้ย โดนเกนจิสกัดคุณผู้ชม เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เห็นน่ะ เกนจิมันสกัดแล้วแบบ มันกลายเป็นของมันใช่ไหมล่ะ skill สะท้อนน่ะ โหย เกนจิเธอแบบจังหวะดีมากอ่ะ ดันไว้ดันไว้ โอเค โอ้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม เห็นใช่ปะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีไม่มีตัวอ่อเหมยเลยนะ แต่เกนจิฝ่ายหนึ่งสะท้อนกลับ ซิมิต้าได้ไปคุณผู้ชม ให้นางเหอะจริงๆ เออ นางเก่งอยู่ ตอนแรกมีคนสบประมาทนางว่าเออจะจะจะเล่นไม่ไม่ work เนาะ ยาก็บอกว่าเออน่าจะไม่ work อะแต่ว่านางแบบได้ไงนางเก่ง ก็คงอีกฝ่ายนึงคงไม่คิดแต่ว่าจะมีใครหยิบตัวซิมิต้ามาเล่นในด่านนี้ถูกปะ เอออะยกความดีความชอบให้ซิมิต้าละกันยักษ์ชอบนางเพราะว่านางมีความมั่นใจสูงอะถ้าชอบยักษ์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ยะด้วยแล้วก็ถูกใจเพจให้ยะด้วยนะแล้วก็ร่วมโหวตรายการ The Date ด้วยนะคุณผู้ชมไปแล้วนะบ๊ายบาย